แตกหัก อโมริมไม่ทน โอนาน่าฟอร์มร่วง พฤติกรรมฉาว บอร์ดแมนยูหนุนโละพ้นทีม ย้อนกลับไปช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา โอนาน่าได้รับบาดเจ็บกล้ามเนื้อแฮมสตริง ตั้งแต่วันซ้อมที่ 2 กับทีม แต่สิ่งที่ทำให้แฟนบอลและสตาฟถึงกับ stun ไปตามๆกันคือ คลิปที่เผยแพร่จากบ้านเกิด แสดงให้เห็นว่าเขาลงเล่นฟุตบอลข้างถนนบนสนามดินโคลน ก่อนกลับมารายงานตัว ซึ่งเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้อโมริมไม่พอใจอย่างหนัก ที่มีนักเตะไม่ดูแลตัวเองตามที่กำหนดเอาไว้ ความอดทนของนายใหญ่ชาวโปรตุเกสสิ้นสุดลงในเกมคาราบาวคัพกับกริมสบี้ทาวน์สโมสรระดับลีกทูเมื่อโอนาน่าซึ่งได้ลงเฝ้าเสานัดแรกของฤดูกาลนี้ เสีย 2 ประตูในเวลาปกติ และถูกยิงจุดโทษใส่ถึง 12 ครั้ง จนแมนยูไนเต็ดกระเด็นตกรอบ 2 ทันที ผลงานครั้งนั้นถูกมองว่าเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ทีมงานไม่สามารถไว้ใจเขาได้อีกต่อไป หลังจากความล้มเหลวครั้งนั้น บอร์ดนำโดยเซอร์จิมแรดคลิฟและเจสันวิลคอกซ์เลือกยืนข้างอโมริม สนับสนุนการหานายทวารใหม่ทันที และยอมรับแนวทางการผลักดันให้โอนาน่าพ้นทีม แม้จะเป็นการเซ็นเข้ามาด้วยค่าตัวสูงถึง 47 ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ปี 2024 ก็ตาม